เอาที่ตรงนี้ขายฝากกับ Land for Loan ก่อนเนาะเพราะว่าเรามั่นใจว่าเขาอะไม่ยึดที่เราแน่นอน คุยง่าย อนุมัติไว ดอกเบี้ยต่ำ แค่นี้เราก็พอใจแล้วอะสวัสดีค่ะกชการปิ่นจันทร์ค่ะ ตอนนี้อายุ 40 ปีค่ะ อยู่กาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรีค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพขับรถโรงเรียนค่ะ แล้ว ตอนนี้ อยู่ในช่วงโควิดเนาะ ทุกคนก็รู้เนาะว่า ลำบากกันทุกคน ดิฉันก็ลำบากค่ะ ช่วงหน้าฝนจะมีปัญหาน้ำท่วมเนาะ พอเด็กนักเรียนเราจะไปส่งที่บ้านเนี่ยน้ำท่วมไปไม่ได้ ก็ต้องจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปทีนึง600-700 เพราะว่าบ้านเด็กอยู่ไกล และส่วนตรงเนี้ยเบิกที่ไหนไม่ได้นะคะ เราต้องสำรองจ่ายไปเอง เราไม่สามารถที่จะไปขอเบิกกับโรงเรียนส่วนต่างตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องออกส่วนตัวของเราไป แล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะ คือค่ารถยังต้องจ่ายอยู่ ยังต้องผ่อนอยู่ ค่ากินค่าใช้โรงเรียนไม่เปิด รายได้ไม่ได้เข้ามาเลยอะค่ะ รายจ่ายก็ต้องจ่ายทุกเดือน แต่รายรับไม่ได้มีเลย ไม่ได้เข้ามาทางไหนเลย รายได้หลักคือรถโรงเรียนอย่างเดียวตอนนี้ ก็เลยลำบากมาก ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน พอดีแม่ได้ให้ที่ดินมาแปลงหนึ่ง ให้ไปนานแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี เพราะว่าของเราตอนนี้ทั้งทองทั้งเงินเก็บในบัญชีก็ใช้ไปหมดแล้ว เพราะโควิด 2 ปีนี่ลำบากมากจริงๆ เอาที่ดินไปประเมินที่กรมที่ดินมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไม่มีความรู้ด้านขายหรือว่าจำนองที่ดินนะคะ ก็เลยไปปรึกษาถามเขา แต่ว่าบังเอิญได้เจอพี่ข้างๆ เขาแนะนำให้ไปที่ Land for Loan เขาบอกว่าดอกเบี้ยน้อย ได้เงินค่อนข้างไวกว่าธนาคาร ที่มาขายฝากกับ Land for Loan เพราะว่าดอกเบี้ยดีกว่า ให้ดอกเบี้ยที่ต่ำไม่เหมือนกู้นอกระบบ ถ้าเราไปกู้นอกระบบ ดอกเบี้ยมันก็สูง เราไม่รู้ว่าเราจะจ่ายไหวไหม กับ Land for Loan เราสามารถที่จะเข้ามาคุยกับพนักงานเขาได้ เข้ามาคุยกับน้องๆ น้องๆให้คำปรึกษาได้ ไม่กดดันเราเกินไประหว่างที่เราผ่อนชำระหนี้ในแต่ละเดือน มาที่นี่รู้สึกสบายใจค่ะเพราะว่าเขาให้โอกาสเราแนะนำในส่วนที่เราไม่รู้และเรารู้ทำให้เราสบายใจมากขึ้นที่จะฝากกับเขาทำให้รู้สึกสบายใจหน่อยในช่วงวิกฤตโควิดตอนนี้นะคะ พอได้เงินมานะคะ รู้สึกดีใจค่ะ เราได้มีเงินไปใช้หนี้แหละ แต่พอดีเลยค่ะ จังหวะดีมากที่ Land for Loan เข้ามาต่อชีวิตให้เราที่จะเดินต่อไปอะนะคะ เพราะว่าเงินก้อนนี้สามารถที่จะต่อชีวิตของพี่ได้อีกหลายเดือนเลยค่ะ ส่วนที่เหลือพี่ก็จะไปเปิดร้านลูกชิ้นดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ต่อยอดไปจนกว่าโควิดจะหาย จนกว่าโรงเรียนจะเปิด เพราะเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะก็เลยต้องเอาที่ตรงนี้ขายฝากกับ Land for Loan ก่อนเนาะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าเขาอะไม่ยึดที่เราแน่นอน คุยง่าย อนุมัติไว ดอกเบี้ยต่ำ แค่นี้เราก็พอใจแล้วอะ